กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน สนับสนุนโดยบัตรกดเงินสดยูเมพลัส พัดลมมิล่าสโนเกิลสควาเลนเซรั่มครีม ซอสหอยนางรมตราทิพรส พานาโซนิกเวียร่าไลท์พลัสกรีน
เอาละครับมาดูผลคะแนนกันเลยดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวฟังคะแนนของน้องปุ้ยจากพระนครศรีอยุธยาก่อน
ครับ
แอะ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 แต่แต่แต่จริงจริงพอคุณชอบเช็ดแล้วทิ้งเห็นผู้หญิงนั้นเป็นที่ชู้
เก้าร้อยแปดสิบเก้าคะแนนนะฮะ
เยอะมากนะครับ
โอ้โหไอ้น้อง
กลายเป็นปัญหาเหมือนกันนะครับแม้ว่าจะนำอยู่สิบห้าคะแนนเอาสิบห้าไปลบแปดสิบเก้า
เอาแล้ว สิบห้า เหลือ
เหลือเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่
โอ้โหก็ต้องทำเขาเลย
น้องธัญญาต้องทำให้ได้เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ขึ้นไปถ้าร้อยเอ็ดเข้ารอบ
ไม่น้อยนะไม่น้อย
บอกกล้าบอกรู้แต่หนูกล้าบอกอาย
เก้าร้อยเจ็ดสิบห้ากันไปนะครับจะถึงหรือไม่นะครับ
เก้าเจ็ดสี่ขึ้นไป
มาดูกันฮะ โอ้โหเป็นคะแนนที่สูงจริงวันนี้
ต้องเกินเก้าเจ็ดสี่นะครับ กองเชียร์บอกว่าหนึ่งพัน หนึ่งพันเอาเลขหนึ่ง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 
เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดนะฮะโอ
โอเค้
ทีมสุดท้ายที่เข้าไปมีโอกาสชิงหนึ่งล้านจาก เอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย นะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เราไปดูว่าสี่จังหวัดที่ผ่านเข้าไปในรอบที่สองมีใครกันบ้างครับ
สี่ทีมสุดท้ายรอบรองชนะเลิศเชียงใหม่ สุโขทัย สุราษฎร์ธานี และร้อยเอ็ด
สี่จังหวัดจะมาจับกันนะครับว่าใครจะเจอกับใคร
เอาละครับ ได้แล้ว เดี๋ยวให้เชียงใหม่เป็นคนจับเชียงใหม่จับเจอใครอีกสองจังหวัดที่เหลือก็เจอกัน
ก็เจอกัน อ้าวเชียงใหม่เจอใครครับ
เชียงใหม่เจอกับจังหวัด ร้อยเอ็ดครับ
แล้วหลังจากนั้นสุโขทัยจะเจอกับสุราษฎร์ธานีนะครับ
อ่า
อังคารหน้ามาตื่นเต้นในรอบที่สองนะครับเชียงใหม่เจอร้อยเอ็ดครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนุกกันทั่วหน้ากับกิจกรรมกิ๊กดูแคมปัสสำหรับน้องๆโรงเรียนคลองขลุงราชรังสรรค์จังหวัดกำแพงเพชรความสุขส่งตรงถึงโรงเรียน อบอุ่นด้วยคอนเสิร์ตจากศิลปิน เจ จี เอ็ม
เสียงมาเสียงมา
สนุกกับเก้าอี้ดนตรีที่สร้างเสียงหัวเราะจากน้องๆด้วยรอยยิ้มและความประทับใจ ปิดท้ายด้วยการมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆนักเรียนที่มีความประพฤติดีเรียนดีและเป็นคนดีในสังคมต่อไป
กิ๊กดู๋สงครามเพลง
สัปดาห์หน้ากิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านเชียงใหม่ปะทะร้อยเอ็ด
โอ้โห นี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า หางเครื่องชั่วคราว สาวนักเรียนมอต้น
หลังละครจบ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับกองเชียร์ทุกๆท่านนะคะ สัญญาค่ะว่าเราจะสู้ต่อไปค่ะ
มื้อนี้น้องธัญญาอยากบอกว่าละเอ็ดเฮาเฮ็ดได้แล้วค่ะละเอ็ดสู้ค่ะ